เดี๋ยวก่อนรอก่อนค่ะ
มามาเลย
รอก่อนค่ะ กินนมค่ะ เด็กคนนั้นไปอึนะคะ ไปอึตรงนั้นนะคะ เด็กๆจะไม่อึบนเบาะนะคะ จะเดินไปอึข้างนอกเก่งจังเลย ไหนไหนที่เหลือรอก่อนนะคะ รอก่อนลูก อิ่มแล้ว อิ่มยังคะ อิ่มยังคะ วิถีชีวิตแม่ลูกอ่อนนะคะ ข้างหนึ่งป้อนนมนะคะ ข้างหนึ่งถ่ายรูปนะคะ เด็กอีกคนก็นั่งอึตรงนั้นนะคะ ที่เหลือก็ร้องระงมนะคะ <laughs> กินไปลูก กินไป เก่งจังเลย เก่งจังเลยอ่ะ ไหนลูกอื้อเสร็จยัง อิ่มยังครับ ตัวนี้ชื่อซามูไรนะคะ หล่อหน้าโหด สีช็อกเข้ม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วเด็กคนนั้นมาแล้ว ขึ้นมาสิลูก อิ่มยังครับ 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 ไม่กินละ อิ่มแปลว่าอิ่มละ เด็กคนนั้นขึ้นมาสิคะ ขึ้นมาสิคะ เด็กทำอะไรกันคะ เด็กๆกินเสร็จแล้วไปเดินเล่นนะคะ ไปเดินย่อยนะคะ เด็กๆนี่เก่งนะคะอ่ะนะเริ่มเล่นละ นะคะ มีเจไดค่ะตัวผู้นะคะ กินนมลูกกินนมกินนม แม่ต้องป้อนนมไปด้วยนะ แล้วแม่ก็ต้องถ่ายคลิปเด็กๆไว้ด้วย กินสิลูก เด็กๆนะคะฉันจะชอบเดินไปอึ ไปถ่ายไปฉี่ปูปูตรงนั้น ไปเล่นตรงนั้นนะคะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋มาไหม ไปไหนล่ะครับ อยากเล่นแล้วไปอึนะเห็นไหม เดินไปอึโอ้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 ไปอึตรงนั้น
อิ่มยัง
เด็กคนนี้ตัวเล็กสุดเลยค่ะ ตัวจิ๋วหลิวเล็กสุดเลย น้องเล็กจิ๋วหลิว
อ้าวตอนนั้นกินอิ่มแล้วเหรอ
จิ๋วหลิวตอนนั้นกินแป๊บเดียวอ่ะ แบบห่วงเล่นไง คือนางจะไปเล่น เอาไปปูแล้ว ไปปูแล้ว ไปปูแล้ว อะไรคะ อะไรคะ อะไรคะพิงกี้น้อย อะไรคะ พิงกี้น้อย อะไรคะลูก พิงกี้น้อย อะไรคะ ไปไหนคะ ทำไมหนูน่ารักอย่างนี้คะ อ๋อ ตอนนี้อายุ1 เดือนแล้วนะคะ หนูชอบเล่นค่ะ จ๊ะเอ๋ โอ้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 อย่าทำน้อง ไม่แย่งน้องนะครับ ไม่แย่งน้องนะครับลูก แฮ จุกเดียวกิน2 คนได้ไงล่ะ เฮ้ย no ไม่ ไม่ กินนมนะคะ กินนมค่อยๆกินค่ะลูก เดี๋ยวสำลัก เดี๋ยวหนูสำลักค่ะ กินเข้าไป จ๊ะเอ๋ แล้วเด็กคนนี้ทำไมเนี่ยฮะ เด็กคนนี้ทำไมคะ
ไม่กินแล้วนะ ไม่กินแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมอะคะลูก จ๊ะเอ๋ อย่าแย่งสิคะ อย่าแย่งน้อง มีเด็กคนนั้นไปอึนะคะ ไปเข้าห้องน้ำค่ะ ไปเข้าห้องน้ำนะคะ ที่เหลือก็กินนมนะคะ ไม่แย่งน้องนะคะลูก นะคะ โอ้โห เก่งจังเลย โอ้โห อุอึอึนะคะ เข้าห้องน้ำค่ะ เก่งจังนะคะ เด็กๆไม่อึบนเบาะเลย กินทีละคนนะคะ หนูไม่แย่งน้องสิลูกเจได ว่าไงคะ น่ารักจังเลย อ่ะ หนูอยากกินนะ ซามูไรอยากกิน อ่ะ ซามูไรอยากกินมา ซามูไรไม่อิ่มนะครับ เอาสิลูก กินครับ เอาไหม นั่นนิ้วแม่ครับ เอาไหม เอาไหมลูก อ่ะ ไม่เอา อยากเล่น อ่ะ มาละ มาละ เจ้าตัวแสบ คนนี้ยังไม่มีชื่อนะคะ สาวน้อยคนนี้ยังไม่มีชื่อนะคะ แม่ยังนึกไม่ออกเลย กินไหมลูก กินไหมลูก อะไรอะลูก สำลักเหรอ สำลักเหรอคะ เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้า เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้า <laughs> จ้าเอ๋ เดี๋ยว จ้าเอ๋ เดี๋ยวกินกัน กินกัน จ้าเอ๋ เห็นหลังแล้วอยากเห็นหน้า มีคนอิจฉานะคะ มีสปาร์ตันอิจฉา น้องกินนม น้องกินนม น้องค่อยๆกินสิลูกเดี๋ยวมันสำลักอะค่ะ น้องค่อยๆกินนี่น้องรีบกินน้องก็จะสำลักอะ เอ๊ะใครแกล้งกัน ซามูไรแกล้งน้องเปล่า คนนี้ชื่ออเล็กซานดรา นี่ชื่อซามูไรครับ คนเด็กคนนั้นยังไม่มีชื่อค่ะ เดินมาหาแม่ เจได เดินมาหาแม่กันทุกคนเฮเลน เด็กหญิงเฮเลนเฮเลน เฮเลนเองค่ะ อะไรเนี่ยมาอยู่ตรงขาแม่หมดเลย อะไรกันเนี่ยเธอไปเร็ว เธอไปตรงนั้นขยับไปตรงนั้น อะไรกัน มาอยู่ตรงแม่หมดเลยอะไรกันเนี่ย ไปไป ไปไปไปเล่นตรงนู้น อะไรกันคะ อะไรกันคะ อะไรกันคะ